นี่ครับตอนนี้ก็ขุดไปได้ประมาณนี้ละ ขยับรถมาอีก ปั๊บนี่ เอา ดูเหมือนเขาจะเริ่มทำการเจาะชั้นสามแล้วนะ เฮ้ยต้องวางแผนอย่างดีอะ ต้องวางแผนอย่างดีพื้นที่ยืนรถเนี่ยห้ามขุดเตลิดเลยเด็ดขาด ต้องเผื่อเลยนะครับเห็นไหมโน่นนะ เนี่ยต้องวางแผนระยะยืดแขน ต้องได้นะครับ โอ้งานนี้งานนี้ต้องใช้สมองจริงๆนี่เห็นไหม อันนี้ขุดชั้นสามเลยนะครับลงไปแล้ว โอ้งานนี้แบบ ต้อง อ่านงานต้องขาดนะครับ คนต้องใจเย็นพออ่ะ คนใจร้อนทำยากครับ ปึ๊บโอ้รถ รถรถลื่นด้วยครับ คนรอดูได้ อุ้ยต้องวางแผนยังดีว่ะงานนี้ว่ะ ครับ โอ้ ว้าว โอ้โห ชั้นสามน่าจะเป็น เป็นการขุดลงไปที่แบบ น่าจะสุดแขนนะครับ <laughs> อันนี้จริงลูกนี้ขุดแค่สองชั้นก็น่าจะสวยแล้วนะ เพราะว่า ความกว้างมันไม่ได้นะครับอันนี้มันกว้างแค่ปากบนกว้างอยู่ที่ประมาณสิบห้าเมตร ถ้ามันได้กว้างสักยี่สิบเมตรกำลังสวย อันนี้ได้สิบห้าเมตรเอง มันก็เลย ไอไอชั้นสามมันก็เลยเหลือเล็ก น่าจะเล็กเท่าความกว้างของแมคโครอ่ะนั่นนะ แท็กนอกนะครับแท็กวัดจากข้างนอก แท็กนอกไปอีกแท็กนอกอีกฝั่งหนึ่งเลย อยู่ประมาณ สองเมตร โอ้น่าจะสองเมตร อ่าดูจากสายตาน่าจะสองเมตรเจ็ดสิบนะ ได้อยู่ประมาณนั้นนะครับ นี่เริ่มเจาะลงไปแล้ว ชั้นที่สาม เริ่มแต่งเริ่มแต่งมุมชั้นสามแล้ว ครับ แต่งมุมก่อนครับ ก็ยังเป็น ยังเป็นดินทรายเหมือนเดิมนะ โอ้ สวยงามครับ ปึ๊บทรายแบบ ปนเหนียวดำๆนิดหน่อย ปึ๊บ นี่ เริ่มเป็นสามพักแล้วนะครับ ลงมาถ่ายข้างล่างให้ชัดๆหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าถ่ายแต่มุมเดิมๆ <laughs> นี่ครับอ๋อนี่ โอ้ ปั๊บ ปั๊บ อ่ะต้องใจเย็นมากเลยครับ เฮ้ยมันจะเจอดินเหนียวแล้วอ่ะ อู้เจอดินเหนียวแล้วตัวนี้ คือ ดูลักษณะแล้วจะตักโยนดินน่าจะไป ได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกต้องไปโยนดินนั้นขึ้นแน่นอน โอ้ โอ้ เฮ้ยเจอดินเหนียวอยู่ฝั่งนี้ เอาถอยเลยครับ งานมาแล้วต้องไปโยนดินแล้ว โอ้ยังไม่โยนยังไม่โยน ขยับตำแหน่งครับ นี่ ครับอ๋อ สายตาต้องดีมากเลยนะ เนี่ย สายตาต้องดีครับ ปึ๊บ นี่ สายตาไม่ดีนี่มีป่อง เอา จวก เออ ฮึบ โอ้ ชุดนี้เหนียวหรือเปล่าวะ โอ้ดินเหนียวอยู่นี่ล่ะ อ้าว นี่ สูตรไหนครับ สูตรไหนไม่รู้ แต่ที่รู้คือ สูตรที่ถนัดครับ <laughs> เดี๋ยวจะได้ไปโยนดินขึ้นแล้วนะ โอ้ดินเยอะครับดินเยอะ ครับอ่า ข้างก่อน เกาข้างเกาข้างนี่มันเกี่ยวกับบุ้งกีด้วยนะ ถ้าบุ้งกีไหนทรงไม่ได้นี่ ยากครับ แต่ถ้าบุ้งกีทรงที่มันได้ได้นี่ เกาข้างนี่ง่ายมากเลยนะ โอ้ โอ้น้ำไหลจ้วมาแล้วนน เดี๋ยวพามาดูว่ามันสุดแขนหรือยัง ยังนะครับ ยังไม่สุดแขน โอ้ถ้ารถ อ่าไม่เต็มร้อยนี่ขุด น่าจะลำบากหน่อยนะ ควันน่าจะมีอ้วกอ้วกอ้วกแน่นอนอะ คนขับก็ เชิงจะหงุดหงิดดินี่ถ้าเจอรถไม่สมบูรณ์นี่ โอ้ โอ้ สุดหรือยังครับสุดแขนหรือยัง อ่าขยับรถอีกแค่หน่อยครับ โอ้เกือบสุดเกือบสุด ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่อีกสักหน่อย ไม่รู้ว่าจานชูจะเอาขนาดไหนครับความลึก โอ้น่าจะขนาดนี้แหละ ได้อยู่ ได้แล้วล่ะความลึกขนาดนี้ นี่ครับต้องตั้งลำรถใหม่ครับ เพราะตรงนี้ไม่ตรงนะนี่ นี่ ตั้งลำใหม่ อ่านี่เป็นไหนเป็นไหน นี่ เกือบไม่ถึงว่ะ อ้าวต้องเกาใหม่ครับ ต้องเกาใหม่ครับมันเบียดเข้าไปด้านในหน่อยครับ อ่า เกาหน่อยเกาหน่อย ยังไม่ตรงครับ โอ้โห ประมาณนี้ครับ รู้รู้จักสูตรในการขุดแล้ว เพื่อเป็นแนวทางสำหรับ หลายๆคนที่กำลังเล่นแมคโครหรือว่ากำลังหัดขับแมคโครนะครับ ลองดูไว้นะครับ แล้วก็ลองทำตามดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู ต่อไปครับว่าจะออกมาทรงไหนครับสระลูกนี้ครับ สวัสดีครับ